กินเจ กินมังสวิรัติ หรือกินวีแกน มีปัญหาต่อสุขภาพจริงหรือ มาติดตามชมกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์โกโลราชศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาของสุขภาพกันสักทีเนาะ ก็เนื่องจากอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจนะครับเนาะก็ขออนุญาตเล่าเรื่อง เจเจกันให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ก็ในหัวข้อเรื่อง Supplement you need on a vegan diet นะครับ ก็ก่อนอื่นใดนะครับ ก็รบกวนพวกเรานะครับ มิตรรักแฟนเพลงนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ ไปหา DRK Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสมัครนะครับ แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ก็กด Subscribe ก็ช่วยทำให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้พวกเราได้ฟังกัน ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ 20,000 กว่าคนแล้วนะครับเนาะ สั่นกระดิ่งเพื่ออะไรนะครับ สั่นกระดิ่งเพื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆที่ขึ้นมาเนี่ย พวกเราก็จะได้เห็นนะครับ จะได้เข้ามาดูกันแต่เนิ่นๆ โอเค งั้นขออนุญาตเริ่มงานเลยนะครับ ก็ กินเจคืออะไร คือกินมังสวิรัติหรือกินวีแกนนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนจะไปแยกว่ากินเจคืออะไร ผมขออนุญาตพูดถึง มังสวิรัติ หรือ vegetarian นะครับกับวีแกนก่อนว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มังสวิรัติวีแกนนะครับเนาะเรามาดูกัน ก็ง่ายๆคือว่าวีแกนเนี่ย ยกเว้นทุกอย่างที่มาจากสัตว์ เนื้อสัตว์ด้วยและทุกอย่างที่มาจากสัตว์ด้วย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็นนมนะครับน้ำผึ้งงดหมดเลยนะครับเนาะในขณะที่ vegetarian หรือมังสวิรัติเนี่ย หยุดกินเฉพาะเนื้อสัตว์ แต่ว่าไข่นม หรือน้ำผึ้งเนี่ยเขาทานได้นะครับเพราะฉะนั้นดูจากแนวโน้มแล้ว ดูจากเจนะครับ ข้อห้าม 6 ข้อเขามีอะไรบ้างนะครับ ดูข้อที่ 2 ก่อนเนาะห้ามกินเนื้อสัตว์ และส่วนประกอบส่วนหนึ่งส่วนใดของสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ 2 ของการกินเจเนี่ยคือวีแกนเลย แต่ความเพิ่มของข้อพิเศษคือว่าในกินเจเนี่ยเขาห้ามกินผักรสฉุนกลิ่นฉุน ผักที่มีกลิ่นแรงเขาห้ามหมดเลย กระเทียมหัวหอมใบหอมใช่ไหมครับกุ้ยช่ายใบยาสูบหลักเกลียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ไม่นับ 3 4 5 6 7ถึง10เนี่ยก็เป็นข้อห้ามปลีกย่อยนะครับ ซึ่งขออนุญาตพูดเร็วๆดังนี้นะครับ ห้ามกินรสจัด อาหารเจต้องปรุงจากคนที่ถือศีลกินเจ ถ้วยชามต้องแยกกันไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็คือถือศีลนั่นแหละเนาะแล้วก็แต่งกายชุดขาวไม่พูดคำหยาบคาย งดดื่มสุราของมึนเมาตลอด 9 วัน แล้วก็ห้ามดับตะเกียง 9 ดวงในสถานที่สำคัญทางศาสนา ดูแนวโน้มแล้วเนี่ย <coughs> เจนะครับก็คือวีแกนนั่นเอง เพียงแต่ว่าเพิ่มเรื่องของการงดผักฉุนผักกลิ่นแรง บวกกับเรื่องของถือศีลนะครับ แล้วก็ข้อห้ามอีก 7-8 ข้อที่เขาพูดถึง นะครับอันเนี้ย ที่จะเล่าให้ฟังคือว่าลองไปค้นใน Google ดูนะครับ เทศกาลกินเจ translate ออกมาเป็น Vegetarian Festival สำหรับผมเนี่ย เนื่องจากพฤติกรรมของการกินเจเนี่ยมันคล้ายวีแกนมากกับ vegetarian ไม่เนี่ยผมขออนุญาตสลับคำนะครับเป็น vegan festival แทน vegetarian นะครับโอเคเนาะ จากนี้ไปสไลด์นี้ก็จะพูดถึง vegan festival อย่างเดียว ในความหมายของการกินเจคืออะไรนะครับความหมายของการกินเจก็คือว่าประโยชน์3ข้อนะครับคือ1กินเพื่อสุขภาพ question mark ไว้ก่อนมีผลดีต่อสุขภาพจริงไหม ข้อที่2กินด้วยจิตเมตตากินเพื่อเว้นกรรมนะครับ2ข้อหลังนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเรางดเนื้อสัตว์ก็ฆ่าสัตว์ ลดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ถือศีลต่างๆนะครับก็ละเว้นเวรเว้นกรรมแล้วก็มีจิตเมตตาตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแต่ข้อแรก เรามาดูกันว่ากินแล้วมันดีต่อสุขภาพจริงไหมนะครับ <coughs> มาดูลักษณะเฉพาะของ อาหารเจก่อนว่าเป็นยังไง Characteristic of vegan festival food นะครับ พวกเราเห็นตรงกันไหมครับว่าอาหารเจส่วนใหญ่แป้งเยอะมาก เห็นด้วยไหมครับใช่ไหม เต้าหู้ใช่ไหมครับหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำทดแทนเนื้อเนี่ย ให้มันดูหน้าตาเหมือนเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่มีส่วนประกอบที่มีแป้งค่อนข้างสูงนะครับที่เรามาดูนะครับกินแป้งสูงนานๆมันมีข้อเสียต่อสุขภาพยังไงบ้าง8ข้อนะครับเนาะ ข้อแรกก่อน weight gain น้ำหนักเกินนะครับงั้นแนวโน้มก็คือ simple carb เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ทำให้ simple carb คือแป้งที่ดูดซึมง่ายๆเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เราน้ำหนักเกินอยู่แล้วเป็นการง่ายงั้นหลีกเลี่ยง แป้ง simple ก็คือกินให้มัน complex มากขึ้นเช่นแทนที่จะเป็นข้าวขาวก็เป็นข้าวกล้องใช่ไหมครับข้าวสองมือ แทนที่จะกินแป้งขาวกินขนมปังโฮลวีตเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ดูว่ามีอะไรอีก Crashing energy ก็คือแบตเตอรี่หมดนั่นเองความหมายคือยังไงนะครับเอ๊ะทำไมกินแล้วแบตเตอรี่มันหมดได้ดูกราฟอันนี้นะครับเนาะที่ผมดูเขียนให้ดูเนี่ย แนวดิ่งคือน้ำตาลแนวนอนคือเวลา High GI ก็คืออาหารที่ดูดซึมแล้วให้น้ำตาลเยอะมากๆในเวลาอันรวดเร็วนะก็คือเส้นสีแดงสังเกตว่าน้ำตาลมันขึ้นเร็วมากเลยแต่มันก็ตกเร็วมากเลย ช่วงนี้มันตกลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย ผู้บริโภคคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมดแรงหมดพลังในชีวิตเลยนะครับวิธีแก้ไขคือกิน complex ให้มากขึ้นนะครับ complex เนี่ย ก็คือน้ำตาลมันจะไม่ออกเร็วมันจะค่อยๆออก แต่ข้อดีคือออกน้อยแต่ว่าออกนานเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่เกิดอาการ crashing energy เหมือนกินน้ำตาลเดี่ยว หรือกิน simple carb มีอะไรอีกนะครับมีภาวะที่เราเรียกว่าติดน้ำตาลนะครับ sugar addiction นะครับก็คือมีงานวิจัยเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเขาพบว่าเมื่อเรารับประทานน้ำตาลเนี่ย สมอง เราจะหลั่งสารตัวหนึ่งเรียกว่าโดปามีนนะครับโดปามีนเนี่ยพอหลั่งมาปั๊บเนี่ยมันจะมีความสุขเพราะฉะนั้นโดปามีนคือฮอร์โมนแห่งความสุขแต่ข้อด้อยคือว่า มันเป็นความสุขระยะสั้นสักพัก ร่างกายก็จะดึงน้ำตาลให้มันต่ำลงความสุขก็จะหายไป แล้วเราก็จะหิวน้ำตาลแล้วก็ต้องกินมันใหม่ จึงเป็นปัญหาตามมาทำให้เราอ้วนนะครับ และที่ต้องรู้อีกอันหนึ่งก็คือว่า เราพบว่าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยกับแป้งขนมปังขาวเนี่ย มีค่าในการปล่อยน้ำตาลพอๆกันนะครับเพราะเนี่ยคุณติดน้ำตาลคุณก็ติดน้ำปังขาวได้เช่นกัน นะครับอันถัดไปคืออะไรเนาะก็คือ หลีกเลี่ยงน้ำตาลให้มากที่สุด ถ้าคุณจำเป็นต้องกินแป้งนะครับก็กินแป้งเชิงซ้อนมากขึ้น อย่าพยายามกินแป้งที่ดูดซึมง่ายๆเนาะ <coughs> เนี่ย vicious cycle คือวงจรอุบาท คุณกินน้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาลในเลือดเพิ่ม โดปามีนหลั่ง คุณก็มีความสุข อินซูลินเริ่มหลั่งใช่ไหมครับ น้ำตาลในเลือดเริ่มลง คุณก็จะเริ่มโหยหาอาหาร เริ่มอยากน้ำตาลอีกรอบ คุณก็จะกินน้ำตาลอีก เพื่อ วงเวียนของความสุขตามด้วยความโหยวนแล้ววนเล่าในรอบวันสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น 4-5 รอบต่อวัน น้ำตาลคุณก็ทานเยอะมาก แคลอรี่ก็เยอะมาก ก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณอ้วนนะครับเนาะ มีอะไรอีกนะครับที่ทำให้เกิดขึ้นอีก skin breakout นะครับ ก็คือเราพบว่าอาหารที่เป็นแป้งและมี high GI สูงๆเนี่ย นะครับ high GI หรือ high glycemic index เนี่ยเราพบว่ามันทำให้เป็นสิวได้ง่าย ๆด้วย นะครับ เพราะว่ามันไปรบกวนระบบฮอร์โมนในร่างกาย รวมทั้งทำให้เกิดการอักเสบง่ายกว่าปกติ งานวิจัยก็ 6 ปีที่แล้วตามนี้เลยนะครับ มีอะไรอีก bloating and constipation ก็คือท้องอืดและท้องผูกได้ด้วยนะครับ สไลด์นี้พิเศษจากสไลด์อื่นยังไงนะครับ สังเกตว่าน้ำตาลไม่น้ำตาลสิ แป้งเชิงเดี่ยวกับแป้งเชิงซ้อน ก่อปัญหาทั้งคู่นะครับ ในสไลด์อื่นๆเนี่ย แป้งเชิงเดี่ยวก่อปัญหาใช่ไหมครับ ก็ให้ไปกินแป้งเชิงซ้อน แต่สไลด์เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าเดี่ยวก็เกิดเชิงซ้อนก็เกิด มาดูเดี่ยวก่อน เดี่ยวเนี่ย เพราะว่า ไอ้แป้งเชิงเดี่ยวแปลว่ามันถูก เอาไฟเบอร์ออกไปแล้ว มันย่อยสลายง่าย เช่น แป้งขาว ข้าวขาว น้ำตาลทราย พวกนี้มันไม่เคยมีไฟเบอร์ มันกินเข้าไปไม่มีกากก็เลยท้องผูก และตัวมันเองตัวแป้งเองเนี่ย หมักในลำไส้ก็ทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อได้นึกออกไหมครับเนาะ และที่สำคัญคือตัวแป้งเองเหล่านี้มันอมน้ำงั้นคุณกินเข้าไป1ส่วน มันอมน้ำ3เท่า งั้นคุณน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นในวันถัดไป โอเคไหมครับเนาะ ทีนี้มาดูนะครับ ต่อให้คุณหลีกเลี่ยง simple carb คุณมากินเป็น complex carb หรือ carb หรือไฟเบอร์ก็ตามเนี่ย เราพบว่าในคนไข้บางรายนะครับ ซึ่งไม่ได้เจอเยอะ ไม่มีความสามารถในการย่อยแป้งเยอะๆไม่ได้นะครับ เขาก็จะเกิดอาการท้องอืด มีแก๊สในท้อง นะครับ วิธีง่ายอาจจะต้องใช้ยาบางตัวช่วย เช่นกลุ่มพวกไซเมติโคน หรือแม้กระทั่ง กินคล้ายๆอัลต้าคาร์บอนอ่ะ เป็นผงถ่านให้เรากิน นะครับ บางคนก็เอาไม่อยู่นะครับ สุดท้ายก็ต้องลดการกินแป้งลง ก็ต้องออกเจเร็วกว่าเวลาอันควรนะครับ มีอะไรที่เราเจอนะครับ เราพบว่าไขมันชนิดไม่ดีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่เพิ่มอย่างเดียวนะครับ ไขมันที่ดีมันก็ลดลงด้วย เช่น HDL นะครับ ลดลง LDL และไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีมันเพิ่มขึ้นด้วยงั้นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ ขาดเส้นขาดเลือดมาเลี้ยงเนี่ยสูงมากๆนะครับ ไขมันก็จะมาเกาะตามเนี้ยนะครับเนาะ ก็นี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับ More cavity ก็คือฟันผุมากขึ้น ไม่ใช่เฉพาะกินน้ำตาล กินลูกอม กินทอฟฟี่ กินอมยิ้มนะครับ กินแป้ง กินข้าวขัดขาว พวกเนี้ย ทุกอย่างทำให้แบคทีเรียช่องปากเพิ่มนะครับ ไปกัดกร่อน enamel หรือสารเคลือบฟันออกไปทำให้เกิดฟันผุได้มากขึ้นนะครับ อันนี้เยอะจริงๆนะครับ งั้น จะต้องระวังนะครับ ไม่ใช่แค่น้ำตาลนะครับ หมวดแป้งทั้งหมดเลย และสุดท้ายนะก็คือ brain fog นะครับ fog ที่แปลว่าหมอก brain ที่แปลว่าสมอง เขาพบว่าการกิน แป้งขนาดสูงนะครับ งานวิจัยเมื่อปีนี้เองนะครับ 2020 เดือนมีนานะครับ เขาพบว่า ถ้ากินอาหารที่มีแป้งสูงๆเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย เราพบว่าสมองมันจะแก่เร็วนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยการเป็นอัลไซเมอร์ งั้นคนที่ชอบกินแป้งขนาดสูงๆนะครับ คุณมีความเสี่ยงในการสมองเสื่อมเนาะ เขาพบว่า ถ้าเรากินอาหารที่มีแป้งน้อยๆ low carb diet เขาพบว่า memory เราหรือความทรงจำเรา ดีขึ้น แล้วก็สุขภาพของสมองโดยรวมก็ดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้งานวิจัยออกมาประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ เนาะก็สนับสนุนให้พวกเรากิน ในชีวิตประจำวันที่กินแป้งน้อยๆนะครับ ใครกินเจออกเจแล้วนะครับ เพราะกินเจแค่ 9 วันไงครับ ออกเจก็ที่เหลืออีก 300 กว่าวันในปีนั้นนะคุณก็อยู่ในช่วงของ low carb diet ก็ทำให้เรามีสุขภาพของสมอง ที่ดีขึ้นด้วย สรุปสไลด์เนาะก็คือ 8 อาการของการรับประทานแป้งนานๆ มากเกินไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1 อ้วนขึ้น 2 crashing of energy แบตหมดนะครับ 3 คือติดน้ำตาลนะครับ 3 ข้อเนี่ยมันวนลูปกันทำให้เกิด vicious cycle อย่างที่เล่าให้ฟัง ข้อที่ 4 คือ skin breakdown นะครับ เพราะว่าทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนหมดเลยนะครับ เป็นสิวง่าย อักเสบง่าย ข้อที่ 5 คือท้องอืด ท้องผูกนะครับ ข้อที่ 6 คือไขมันไม่ดีเยอะมาก เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ข้อที่ 7 ฟันผุมากขึ้น แล้วข้อที่ 8 คือ สมองตื้อหรือสมองทึบไปนะครับ หรือแม้กระทั่งเสื่อมจนกลายเป็นอัลไซเมอร์ตอนแก่ นะครับ เนาะแต่ว่ากินเจไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันระยะสั้น ส่วนใหญ่ถ้าเจจะมีปัญหาคือน้ำหนักมันคุมไม่ได้ในช่วงนี้เท่านั้นเอง แต่เรื่องสมองเสื่อมฟันผุมันคงไม่ได้เป็นช่วงนี้หรอกครับ เพราะมันต้องนานพอ นะครับ ทีนี้เรามาคุยกันในแง่ของ แล้วเราจะคุมน้ำหนักกันยังไงในช่วงที่ทานเจนะครับเนาะ ดังนี้ หนึ่งก็คือคุณต้องนับแคลอรี่เป็นนะครับ ทีนี้เนี่ยใครที่ชวนพวกเรามาฟัง ห้องในวันนี้นะครับเนาะก็ลองถามก็ดูว่านับแคลอรี่เขานับกันยังไง ก็ต้องไปเรียนรู้นะครับ ผมเป็นหมอเองนะครับ โรงเรียนแพทย์ก็ไม่ได้สอนให้เรานับแคลอรี่นะครับ ก็ต้องไปฝึกไปหัดนับนะครับ เพื่อที่จะนับเป็นนะครับ กินแคลอรี่ไม่ให้เกินกับ BMR หรือพลังงานที่เราใช้ต่อวัน ยังไงก็ไม่มีทางอ้วนนะครับ <coughs> ข้อที่ 2 หลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ หลีกเลี่ยงยังไงได้บ้างหนึ่งก็กิน complex แป้งเชิงซ้อนมากขึ้น แป้งเชิงเดี่ยวอย่าพยายามทานเยอะ หรือไม่ไหวจริงๆหมอ เลี่ยงอาหารเจไม่ได้จริงๆ ก็คุณก็กิน เดี๋ยวนี้มันมีวิวัฒนาการสมัยใหม่ไง เขาเรียก carb blocker ก็คือตัวบล็อกแป้ง นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ากินยังไงเนาะ ข้อที่ 3 เนื่องจากเขาห้ามทานเนื้อใช่ไหมครับ ระวังขาดโปรตีน คุณก็ต้องกินโปรตีนที่มาจากพืชนะครับ เนาะ ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดโปรตีน ข้อที่ 4 คือ เพิ่มการ รับประทาน micronutrients มากขึ้น ผมยกตัวอย่างในนี้นะครับ micronutrients แปลว่าอะไรแปลว่า ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกัน เช่น ธาตุเหล็กก็ได้ธาตุเหล็กถ้าได้จากกินจากเนื้อสัตว์เนี่ย โอ้โห ดูดซึมดีมากเลย แต่ถ้ากินธาตุเหล็กจากพืชในปริมาณที่เท่ากันนะครับ ดูดซึมน้อยกว่า เพราะฉะนั้นผมต้องกินผักเยอะขึ้น เพื่อให้ได้เหล็กเท่ากับกินเนื้อสัตว์ นึกไหมครับ ประเด็นคือมันจะอิ่มซะก่อนเพราะเนี่ยแนวโน้มของคนที่กิน มังสวิรัติกินผักเยอะๆเนี่ย โอกาสขาดธาตุเหล็กมีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้อาหารเสริมที่เสริมธาตุเหล็กเสริม micronutrient เพิ่มเอานะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ อย่างที่เขาเรียนให้ทราบคือ หลีกเลี่ยงอาหารต้องห้ามของเขานะครับ เช่นอาหารกลิ่นฉุน กระเทียมหัวหอม blah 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 ที่พูดไว้ข้างต้นนะครับ หลีกเลี่ยงให้หมด เนาะ พอทำกันได้นะครับเนาะงั้นผมบอกเลยว่ากินเจมันไม่เป็นปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหรอกยกเว้นช่วงที่ เราคุมน้ำหนักอยู่แล้วมาเข้าเจนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีความยากนิดนึงในการคุมน้ำหนัก อ่ะมาดู supplement บ้าง ที่เกี่ยวข้องกับการกินเจเนาะ จริงๆก็มีหลายตัวนะครับ พูดเยอะๆไปแล้วเมื่อวันศุกร์วันพุธนะครับเนาะวันนี้ก็ เนื่องจากมันพูดเรื่อง product ไม่ได้เนาะก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังดังนี้ ก็อันนี้ผมเป็นรูปตัวอย่างเนาะ ไม่ต้องไปเน้นยี่ห้อนะครับ ก็ carb blocker เนี่ยก็มีขายอยู่หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับเนาะ <coughs> ที่จะเล่าให้ฟังคือ หลักๆก็คือก็เป็นสารสกัดที่มาบล็อกน้ำย่อยที่ย่อยแป้งเท่านั้นเองทำให้ดูดซึมแป้งไม่ได้นะครับเนาะประมาณนี้ ยี่ห้ออะไรก็เลือกอะไรชอบอะไรก็ไปหาเอาเองนะครับเนาะ โบนัสนะครับสำหรับคนที่ ชอบ เรื่องสุขภาพเนาะมาดู Short term กับ long term vegan diet Short term vegan diet ก็เหมือนกินเจนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าผลเสียต่อสุขภาพไม่มี นะครับ ไม่มีเลยนะครับเนาะน้อยมากๆ แต่ถ้ากินระยะยาวเนี่ย เราจะต้องระวังอะไร อันนี้สำคัญกว่านะครับไม่งั้นผมจะซีเรียสเรื่อง การให้ supplement ช่วยในคนที่กิน <coughs> วีแกนนานๆนะครับ นานเป็นหลาย ๆ เดือนเป็นปีเนาะ <coughs> ต้องระวังอะไรบ้าง ข้อแรกเลย วิตามิน B12 มักจะขาดกันนะครับ <coughs> เพราะอย่างที่เรียนให้ทราบถ้า B12 นั้นมาจากเนื้อสัตว์ B12 มาจากเนื้อสัตว์เป็นเกือบ 100%เลยนะครับ เพราะเนี่ยมันยากมากที่จะมาจากพืชนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่ต้องการ B12 เนี่ย <coughs> อาจจะต้องเขาเรียกว่าใช้ fortify food food ก็คืออาหาร fortify ก็คือเสริมเอา เช่น เป็นอาหารปกตินี่แหละ เหมือน อาหารปกติแต่เขาเสริม สารอาหารบางอย่างเพิ่มไป เช่นเกลือ ใช่ไหมครับ เกลือสินเธาว์ ไม่มีไอโอดีนเราก็บวกไอโอดีนเข้าไป อย่างนี้เราเรียก fortify salt เป็นต้นนะครับเนาะอาจจะต้องไปหาอาหารปกตินะครับที่เป็นอาหารของวีแกนเนี่ยแล้วก็บวกวิตามิน B12 เอา หรือจะกินวิตามิน B12 เป็นเม็ดๆเอาไปเลยนะครับ นั้นตัวแรกที่วีแกนมักจะขาดคือ B12 ตัว <coughs> ที่2เนี่ยมักจะขาดคือวิตามิน D ด็อก <coughs> อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ วิตามิน D เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำมันนะครับเนาะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในเนื้อสัตว์ นะครับ ในปลาในไข่มีหมดเลยนะครับเนาะในชีสของมันมีหมดเลยเนาะทีนี้เนี่ยพอห้ามวีแกนห้ามกินเนื้อ ห้ามกินปลา มันก็จะไม่ได้ วิตามินดีที่ได้จากสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้วิตามินดีที่ได้จากพืช ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดนะครับเนาะ คือตัวนี้นะครับ D2 นะครับคำถามที่น่าสนใจคือ D2 กับ D3 ต่างกันไหมก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ D3 ดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น D2 เนี่ย ข้อด้อยคือบางทีมันดูดซึมได้น้อยกว่า เสื่อมได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรับประทาน D2 เยอะกว่าปกตินิดนึงเพื่อให้วิตามินดีในเลือดปกตินะครับ รายละเอียดก็เดี๋ยววันหลังเราค่อยเล่าให้ฟังกัน ตัวถัดไปนะครับก็คือ long chain omega 3 long chain ก็คือ EPA กับ DHA นั่นเอง วีแกนเขาทานเนื้อสัตว์ไม่ได้อยู่แล้วจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งสำคัญที่เป็นโอเมก้า 3 หรือ ผมไม่อยากเรียกว่า fish oil อ่ะ EPA หรือ DHA สำหรับคนที่เป็นวีแกนเนี่ยก็คือ สาหร่ายทะเลนั่นเองนะครับสาหร่ายทะเลเนี่ยก็มีในรูปของทำเป็นน้ำมันให้คนที่เป็นวีแกนรับประทานนะครับ ข้อถัดไปคือไอโอดีน อย่างที่ได้ทราบว่าไอโอดีนส่วนใหญ่อยู่ในอาหารทะเล ก็ตัดทิ้งไปเลยสำหรับวีแกน ถามว่าจากพืชได้ไหม จากพืชก็ขึ้นกับ พืชปลูกที่ไหนนะครับ เพราะพืชบางที่ปลูกไป <coughs> ไม่มีไอโอดีนในดินนะครับ มันก็ไม่มีไอโอดีนในพืชเช่นกัน เพราะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวแกนก็จะได้ กินเกลือนะครับ เกลือสินเธาว์หรือเกลือทะเลก็ได้ที่บวกไอโอดีนเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องการขาดไอโอดีนได้ อันต่อมาคือ iron ธาตุเหล็กนะครับ อย่างที่ได้ทราบนะธาตุเหล็กส่วนใหญ่ก็อยู่ในเนื้อสัตว์เยอะ อยู่ในผักก็มีพวกบรอกโคลีแต่ประเด็นคือในปริมาณเท่ากันเนี่ยในเนื้อสัตว์ดูดซึมได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ ในพืชจะดูดซึมได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยวีแกนก็ต้องทานผักเยอะมากๆ แต่เยอะมากๆบางทีมันไม่พอมันอิ่มก่อนนะครับ เพราะเนี่ยในหลายๆรายก็อาจจะต้องใช้ supplement อาหารเสริมที่มีธาตุเหล็กเสริมเข้าไปอีกนะครับ หรือ fortified food อาหารปกติที่บวกธาตุเหล็กเข้าไป แคลเซียมก็เช่นกันนะครับ แคลเซียมอยู่ในผลิตภัณฑ์จากนมเยอะ จากสัตว์เยอะนะครับเนาะเพราะเนี่ยพอหลีกเลี่ยง product ที่มาจากสัตว์ก็มีโอกาสขาดแคลเซียมได้ เลยก็ต้องไปกินจากธัญพืชเอาแทน นะครับ ก็เพื่อทดแทนแคลเซียมที่ ขาดหายไป แต่อย่างที่เรียนได้ทราบแคลเซียมจากพืชเนี่ย ถ้าพวกนี้จากพืชเนี่ยส่วนใหญ่มันดูดซึมได้ไม่ค่อยดี ก็ต้องกินในปริมาณที่เยอะหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือธาตุสังกะสี อย่างที่เรียนได้ทราบธาตุสังกะสีเนี่ยมันมีเยอะอยู่ในอาหารทะเลนะครับ โดยเฉพาะหอยนางรม เยอะมากๆเลยนะครับ แต่พอ วีแกนที่ กินเนื้อสัตว์ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องมากินพืชแทน <coughs> ประเด็นคือกินพวกพืชแบบนี้ พืชที่เป็นเม็ดๆพวกนี้เป็นเมล็ด seed เนี่ย ประเด็นคือกินเยอะยังไงมันก็ไม่พอ เพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไฟเตตอยู่ในเมล็ดพืชด้วย ไฟเตตเนี่ยมันจะไปยับยั้งการดูดซึม zinc หรือธาตุสังกะสีนะครับ เพราะเนี่ยเราก็ต้องกิน zinc ให้มากขึ้น หรือกินอาหารเสริมที่มี zinc หรือกินอาหารที่เป็น fortified food อาหารปกติ หรืออาหารสำเร็จรูปที่บวกธาตุสังกะสีเข้าไป สรุปโดยรวมนะครับวีแกนก็ ขาด 7 ตัวนี้นะครับ อันนี้capture หน้าจอไว้ได้เลยนะครับเนาะ ก็กิน fortified food เอาละกันนะครับเนาะวิตามิน B12 วิตามิน D นะครับ long chain โอเมก้า 3 ก็คือ EPA กับ DHA นั่นเอง ไอโอดีนธาตุเหล็ก แคลเซียม แล้วก็ zinc นะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหา 7 ข้อนี้ที่เขามักจะขาดก็คือ ใช้ fortified food นะครับ อาหารที่อาจจะเป็น อาหารที่เวแกนทานได้ แล้วก็เติมสารอาหารใน 7 ตัวเนี่ยที่มักจะขาดเข้าไปแล้วก็แก้ปัญหาได้เยอะมากๆนะครับ หรือใช้อาหารเสริมช่วยเอาแยกต่างหากก็ได้ เนาะ สุดท้ายแล้วนะครับก็ ลับสมองกันนะครับว่าฟังมาแล้วรู้เรื่องกันไหมนะครับ ก็คือ กินเจ เท่ากับมังสวิรัติหรือเปล่า นะครับลองตอบมาดูนะครับ ข้อที่ 2 คือ ลักษณะของอาหาร เจที่เรารับประทานกันเนี่ยปัญหาที่มากที่สุดของอาหารเจคืออะไร นะครับ ข้อที่ 3 ในคนไข้ที่เป็นในผู้บริโภคที่เป็นวีแกนเนี่ยเราจะช่วยเขายังไง ป้องกันไม่ให้เขาขาดสารอาหารเล็กๆน้อยๆ7ข้อนั้นนะครับ แล้วเราใช้อาหารประเภทไหนช่วยเขานะครับ ยากไหม ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะครับ แหล่งอาหารที่ดี สำหรับ EPA และ DHA สำหรับวีแกน มาจากไหนนะครับ ในสไลด์มีหมดแหละนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ตั้งใจฟังเนาะก็ข้อมูล น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับ ถือศีลกินเจกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ